ครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผู้ที่ติดตาม ช่อง YouTube นะครับ วีระชนสายป่าและธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็น EP ที่ 12 นะครับ ส่วนหนึ่งของการ ทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับ จากภาพวิดีโอจะเห็นว่า มีการเตรียมอุปกรณ์นะครับในการ เข้าปฏิบัติต่อพื้นที่นะครับที่ มีการลักลอบทำลายทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่านะครับ ก็จะมีการใช้กล้อง ที่อาศัยเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อ แจ้ง ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ หากมีการ ผ่านเข้าไปล่าสัตว์ หรือมีบุคคลเข้าไปผ่านกล้องดังกล่าว นะครับ กล้องนี้จะแสดง ภาพ และวิดีโอ ผ่านมายังแอปพลิเคชันที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะวางแผนในการเข้าสกัดกั้น ป้องปรามจับกุม วางแผนลาดตระเวน หรือว่า กระทำต่อผู้ที่เข้าไป ที่คาดว่าจะเข้าไปลักลอบทำลายทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่นะครับ ในวิดีโอจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็จะมีการ นะครับ วางแผนในจุดที่ล่อแหลม ในจุดที่คาดว่าจะมีการเข้ามาลักลอบ กระทำความผิดนะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ แล้วก็อาศัย ความสามารถในการที่จะขึ้นไปติดกล้องบนต้นไม้นะครับที่ แข็งแรง แล้วก็ ไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือว่าสังเกตเห็นได้ง่ายจากผู้ที่เข้าไปลักลอบ ก็ต้องอาศัยความ ชำนาญการในพื้นที่เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งในภาพวิดีโอจะเห็นว่า เจ้าหน้าที่ก็มีการจะใช้ ถ่านแล้วก็ ทดสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ในจุดที่เราจะติดตั้งกล้องนะครับ การทำงานดังกล่าวต้องอาศัยความสามารถนะครับ แล้วก็มียุทธวิธีในการที่จะ ติดตั้งกล้อง รวมถึงการลาดตระเวน หาข้อมูลนะครับ ในเส้นทางที่คิดว่า ล่อแหลมต่อการเข้ามาลักลอบ ล่าสัตว์ตัดไม้ หรือกระทำอะไรต่างๆที่เข้ามาหาผลประโยชน์ในพื้นที่นะครับ จากวิดีโอก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็ เตรียมการที่จะ ไปหาจุดที่สำคัญแล้วก็ จุดที่ล่อแหลมนะครับ หัวหน้าชุดลาดตระเวนหัวหน้าชุดที่เป็นชุดเฝ้า ระวังนะครับ ก็ วางแผน ให้รอบคอบและรัดกุมนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันภยันตรายที่จะเกิดกับชุด เจ้าหน้าที่ได้นะครับ แล้วก็การเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับ ต้อง อันดับแรกก็คือต้อง หูไวนะครับ ตาไว จมูกไวนะครับ หูตาจมูกนะครับไว ได้ยิน เสียงนะครับ ตาก็ ไวต่อ สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ จมูกก็กลิ่นต่างๆที่ผิดธรรมชาติ เป็นกลิ่นต่างๆ อาจจะเป็นกลิ่นสัตว์หรือว่ากลิ่นบุหรี่ กลิ่นไฟไหม้กลิ่นที่ไม่ใช่ธรรมชาติที่ผิดจากธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น สัญชาตญาณของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่จะต้อง นะครับมีความชำนาญมีความสามารถในภูมิประเทศ และเส้นทางในป่าเป็นอย่างดีนะครับนี่ก็จะเป็น จุดเด่นของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับที่ ต้องมีความชำนาญในพื้นที่นะครับแล้วก็ความรู้ความสามารถ ยุทธวิธีต่างๆที่ ป้องกันให้เรา สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับ ทีมงานทุกคนต้องปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรา ทำการติดตั้งกล้องแล้ว ผ่านมาหลายเดือนนะครับก็ถือว่าไม่มี ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม